นะคะ พอเราใส่น้ำยาเสร็จนะคะ เราก็จะขัดก่อนขัดให้ พื้นมันสะอาดก่อนนะคะ พอขัดพื้นสะอาดเสร็จนะคะ เวลาล้างพอเราใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะถูก่อน ถูถูถูรอบขอบให้สะอาดก่อนนะคะ
โจ๊กแล้ว
ถูถูให้สะอาด
โจ๊กกัน
แล้วเราก็ถูเข้าไปข้างในนะคะ ให้มันสะอาดนะคะทำยังไงที่จะให้มันสะอาดเราก็ถูเข้าไปนะคะ นี้นะคะ คนแรกค่ะ ลองคนแรก
โอ้
มาค่ะ
สอนเลยวะ
คนแรกลอง
ถูเลยนะครับ
ใช่ค่ะแบบที่ครูทำให้ดู ถู ถูถูถูค่อยๆลงไปเรื่อยๆถูถูลงไปค่ะ ถูลงไปถูล้อขอบถู ถูค่ะค่ะเชิญห้องต่อไปค่ะต่อมาคนที่สองค่ะ คนที่สองอันนี้เชิญห้องต่อไปนะคะมีอีก
โอ้
ถูถู ถูถูค่ะ
เป็นสามเลย เลยกู
ถูไปเรื่อยๆถู ถู ถูเข้าไปค่ะเอาเข้าไปอีกเข้าไปลึกๆนั่นแหละค่ะเข้าไป คนที่สามค่ะ คนที่สาม ถูถูถูล้อขอบก่อน
โอ้
ล้อขอบถูถู
รีบ
ถูถูค่อยๆเข้าไปลงไป ลงไปเรื่อยๆถูลงไปค่ะถูลงไปเอาหมุนหมุนถู ขัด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 ค่ะ คนต่อมาค่ะ ถูถูลงไป ถูลงไป ถูขัดขัดเรื่อยๆขัดขัดยังไงที่จะให้มันสะอาด ค่ะ คนต่อมาค่ะคนต่อมา มาค่ะอนุสรณ์ ต่อมาเราจะขัดขอบก่อน
จะทำอะไรครับ
ขัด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 ลงไปค่ะขัดลงไปเรื่อยๆค่ะขัดลงไปขัดลงไปค่ะลงไปอีกค่ะมือลงไปอีกค่ะ ลงไปมือลงไปหมุนหมุนทำไงขัดลงไปค่ะขัดเหมือนเราล้างจานเนี่ยทำไง หมุนลงไปค่ะหมุนค่ะหมุนหมุน หมุนค่ะ
ว่า
เรียกอีก5คนมาค่ะ ต่อไป